พอไหมครับป้า
เอาอีกจ้า
เอาอีกเหรอครับ
ตักเพิ่มไปเรื่อยๆเลยเอาอีกจ้า โอเคจ้าเอาแค่นั้นเลยจ้ะ
ครับครับ สองโลครึ่งครับป้าสามร้อยห้าสิบบาทครับ
อุ้ยตายสงสัยป้าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านน่ะ งั้นป้ากลับไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนนะไว้พรุ่งนี้ป้าค่อยมาซื้อใหม่
ป้าครับ ป้าป้า ป้าครับเดี๋ยวครับ อะไรของเขาวะเนี่ย แล้วให้ตักทำไมตั้งนานอ่ะโอ้ย เฮ้ย ทำไมข้าวเหลือแค่นี้วะ วันนี้ยังไม่ได้ขายเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ย กระสอบรั่ว แล้วข้าวมันหายไปไหนวะหรือว่าจะโดนขโมย แต่ว่าเมื่อกี้ก็มีแค่ป้ามาซื้อข้าวคนเดียวนี่ แถมยังเดินออกไปตัวเปล่าอีกด้วย อะไรวะเนี่ย รั่วได้ไงวะ
แม่ วันนี้เราได้มาตั้งครึ่งกระสอบเลยนะแม่เอาไปแบ่งขายน่าจะได้สักหลายร้อยเลยนะแม่
เออแม่ก็ว่างั้นแหละงั้นเอาอย่างนี้งั้นเรามาตักใส่ถุงไปตั้งขายหน้าบ้านเราดีกว่า
จัดไปแม่
เออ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 ไปเอาถุงมา
ได้แม่ไปเอาให้นะ
เออเออ ข้าวสารจ้าข้าวสารถุงละห้าสิบบาทจ้า ข้าวสารถูกๆนะจ้าหมดแล้วหมดเลยนะจ้าถูกๆนะจ้า
ข้าวหอมมะลิคัดเกรดราคาถูกๆเลยนะจ๊ะ
ป้าครับ เอาข้าวสองถุงครับ
จ้า
ได้เลยครับ สองถุงนะครับ
อ้าวนี่จ้ะใส่ไป สองถุงร้อยหนึ่งจ้ะ
แม่
อืม
นี่ครับหนึ่งร้อยครับ
จ้า
นี่ครับขอบคุณมากๆนะครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ
ข้าวหอมมะลิจ้าข้าวหอมมะลิคัดเกรดราคาถูกๆเลยนะจ๊ะ
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
อืมข้าวสารถุงละห้าสิบเหรอคะ ถูกมากเลยนะคะงั้นฉันเอาสามถุงค่ะ
จ้ะ
โหสามถุงเลยเหรอครับ
อ่ะใส่ถุงใส่ถุง
ได้เลยครับ
อ้าวนี่จ้า อือนี่จ้า
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้า
ขอบคุณครับ
โอเค อืม โอ้ยไอ้ขายไม่ถึงชั่วโมงก็จะหมดแล้ว
นั่นสิแม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเอามาขายใหม่ไหมครับ
ถ้าเราไปบ่อยแบบนี้เดี๋ยวก็โดนจับได้กันพอดีหรอก
โอ้ยไม่โดนหรอกแม่ถ้าโดนจับได้อะนะเราก็โดนไปนานแล้วแหละ
เออก็จริงอย่างแกว่าเนาะ ถ้างั้นพรุ่งนี้เราไปไปที่ร้านเดิมนะ
จ้ะแม่ข้าวหอมมะลิจ้าข้าวหอมมะลิคัดเกรดราคาถูกๆเลยนะจ๊ะ
ข้าวถุงละห้าสิบบาทจ้า
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
อ่ะ ป้า มาซื้อข้าวอีกแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า
เอาสองโลเหมือนเมื่อวานใช่ไหม
จ้าเอาเหมือนเมื่อวานเลยแหละ
ได้จ้ะป้า ช่วงนี้ราคาข้าวมันลงอ่ะป้าสองโลร้อยห้าสิบจ้ะ
ป้าเอาเพิ่มอีกครึ่งโลได้ไหม
ได้จ้ะป้า อ่า นี่จ้ะป้า ฉันคิดกับป้าแค่ร้อยเก้าสิบพอ
เออ ป้าลืมกระเป๋าอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอป้า
ขอโทษทีนะป้าแก่แล้วอะหลงหลงลืมลืมเอางี้ละกันเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวป้ามาซื้อใหม่นะ
เออเดี๋ยวป้า โห อะไรของเขาอีกแล้ววะเนี่ย ขนาดกลับมาซื้อใหม่ยังลืมกระเป๋าตังค์อีกเหรอ ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย เฮ้ยข้าวหายไปไหนวะ โหยรั่วอีกแล้ว มันรั่วได้ไงวะ หรือว่า อืม
แกรอแม่อยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวแม่ให้สัญญาณแล้วแกค่อยเดินเข้าไป
ครับแม่
อ้าวป้า มาซื้อข้าวเหรอจ๊ะ วันนี้คงไม่ลืมกระเป๋าตังค์หรอกนะ
จ้าไม่ลืมหรอกจ้า
ไม่ลืมก็ดีครับ แล้ววันนี้จะเอาข้าวกี่โลล่ะครับ
เอาสองโลเหมือนเมื่อวานก็ได้จ้ะ
โอเคครับ
แม่
อะไรอะไรของเอ็งวะ
ข้าวมันไม่ไหลออกมา
ฮะ
ป้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออไม่มีจ้ะ
ทำไมมันไม่ไหลออกมาวะ
มันจะไปไหลได้ไงอ่ะ ก็มันเป็นผ้า ไม่ใช่ข้าว
เออ
ตกใจเหรอครับป้า ที่ผมรู้ทันแผนของป้ากับลูกชายเนี่ย
เออ
สวยแล้วแม่หนีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมฉันขยับขาไม่ได้เหรอวะเนี่ย
ขยับไม่ได้เหรอครับ เพราะว่าผมเทกาวสูตรพิเศษเอาไว้
ฮะ
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำครับป้า ที่ป้ากับลูกชายของป้าเนี่ยขโมยข้าวของผมไปขายอะ
ไอ้ไอ้ไอ้แกอยู่ไหน
อยู่นี่ไงแม่แม่นั่นแหละเดินช้าอยู่นั่น
ฉันแก่แล้วจะให้ฉันเดินเร็วเหมือนวัยรุ่นได้ยังไงนี่ฉันก็รีบสุดแล้วนะไปเถอะเรารีบไปกันเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้าไป
ว่าแล้วเชียว สองแม่ลูกคู่เนี้ยขโมยข้าวเรามาขายจริงด้วย
ไอ้ไอ้เร็วๆลูกค้ารออยู่
จ้ะแม่ วันนี้รับกี่ถุงดีครับ
สี่ถุงจ้ะ
จ้าจ้า เอาใส่ให้ลูกค้าลูก
ได้จ้ะแม่ สี่ถุง
ไหม
หมดจ้ะ
อ่ะหมดจ้ะ
นี่ครับสี่ถุงสองร้อยครับขอบคุณครับ
อืม ที่แท้ก็ขโมยข้าวเรามาขายต่อนี่เอง ร้ายจริงๆเลย
โหแม่วันนี้เราก็ขายหมดอีกแล้วนะพรุ่งนี้เราไปขโมยข้าวร้านเดิมอีกไหมแม่
เอาสิไอ้เจ้าของร้านมันดูโง่ดีขนาดเราไปขโมยตั้งหลายครั้งแล้วมันยังจับเราไม่ได้เลย <laughs> พรุ่งนี้เราไปขโมยมันอีกดีกว่า
ได้เลยว่า เอาให้เยอะกว่าเดิมแล้วพรุ่งนี้
เออเออเออ
ได้ ชอบขโมยนักใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ เจอกาวสูตรพิเศษไปอ่ะ คราวนี้ ดิ้นไม่หลุดแน่
ป้าขยับตัวไม่ได้เลยอะปล่อยป้าไปเถอะนะพ่อหนุ่มนะ
ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย
มีคนกลั่นแกล้งพวกผมครับ
ช่วยด้วย
มีอะไรให้ผมช่วยครับ
สวยแล้วแม่ตำรวจ
ตำรวจมาได้ไงวะเนี่ย
ผมเป็นคนโทรเรียกมาเองครับป้า
เออพ่อหนุ่มอย่าจับป้าเลยนะป้าแก่แล้ว อ่ะเงินนี่ที่ป้าเอาข้าวสารไปขายป้าให้หมดเลย <laughs> อย่าจับป้าเลยนะป้าไม่อยากโดนจับถ้าจะจับก็จับลูกชายป้าไปคนเดียวเลยจับไปเลย
เอ้าแม่ทำไมพูดงี้อะ
ป้าครับ เงินเนี่ยผมสมควรจะได้รับคืนอยู่แล้วครับเพราะว่าป้าเอาข้าวของผมไปขายครับ
ป้าไม่อยากโดนจับอ่ะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมจะนับหนึ่งถึงสาม ป้ากับลูกชายป้าเนี่ยวิ่งหนี ถ้าวิ่งหนีทันเนี่ยผมจะไม่เอาเรื่องครับแต่ถ้าวิ่งหนีไม่ทันแล้วก็ ก็ไปว่ากันต่อที่โรงพักนะหนึ่ง สอง
โหยไอ้กาวบ้านี่ทำไมมันติดทนนานอย่างนี้วะเนี่ยจะหนีไงวะ
สามหมดเวลาครับ
<laughs> พ่อหนุ่ม
ผมให้โอกาสป้ากับลูกชายวิ่งหนีแล้วนะครับแต่ป้ากับลูกไม่วิ่งเอง
ไม่ใช่ว่าไม่อยากวิ่งแต่มันก้าวขาไม่ออก โอ้ย
ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวถึงโรงพักค่อยวิ่งก็ได้ อย่าคิดขัดขืนนะครับ
อาชีพสุจริตมีไม่ทำนะครับ มันก็ต้องจบแบบนี้แหละครับป้า